สวัสดีครับ พบกับผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมารีวิวขลุ่ยไม้กระพี้เขาควายคีย์ B flat ครับเหล่านี้เป็น ขลุ่ยไม้กระพี้เขาควายแบบไม่เลี่ยมนะครับ เป็นรีวิวประกอบการขายนะ และสำหรับเรานี้เดี๋ยวผมมีราคาพิเศษให้ด้วยนะครับ ก็เรามาดู ตัวลายไม้กันก่อนนะครับ ลายไม้นะครับมีลวดลายที่สวยงามนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่เคยมีไม้ชนิดนี้ไว้สะสมนะครับ ก็ดูคลิปจนจบแล้วก็ สั่งซื้อมาทางช่องทางที่ผมลงไว้ให้ได้เลยนะครับ ลักษณะ รอบเราขลุ่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่นะฮะ เป็นคีย์ B flat นะครับ ก็ ราคาก็จะเรานี้เดี๋ยวจะมีราคาพิเศษให้ แต่ฟังก่อนฟังรีวิวจนจบก่อนนะครับ แล้วก็ ค่อยสั่งซื้อนะครับ ลายสวยครับลายไม้สวยมากนะครับ อันนี้เป็นแถวแนวรูบังคับเสียงนะครับ นี่ให้ดูลายไม้กันแบบ ชัดๆจัดๆอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าแบบนี้เห็นชัดมากนะฮะ เห็นชัดสวยเลยนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงบันไดเสียงหลัก major scale ทั้งต่ำและสูงนะครับ เสียงคู่ 8 คู่ควง แล้วก็ chromatic ครับ คู่ 8 ครับ คู่ 8 ต่อไปคู่ควงหรือว่าคู่ 1 Perfect Unison นะครับ ประมาณนี้ ต่อไปเป็นโครมาติกนะครับ 12 ครึ่งเสียง ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเพลง เดี๋ยวผมใช้เพลงสองใจแต่ว่าผมจะเปลี่ยนทางโน้ตหน่อยให้มันเป่าสบายๆหน่อยนะครับ โดยปกติใน B flat ในสองใจจะเริ่มจากประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนทางโน้ตขึ้นไปทางบนนะครับ ก็จะให้มันเป่าสบายอีกหน่อยหนึ่งนะครับ รับชมรับฟังดูนะครับ ก็เสียงก็ออกมาประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ต้องแจ้งท่านผู้ชมโดยตรงนะ เหลานี้เป็นขลุ่ยที่มีลวดลายที่สวยงามมากนะครับ แต่เหตุที่จะให้ราคาพิเศษที่ต่ำกว่าราคาปกติก็คือ เนื่องด้วยคุณภาพเสียงเมื่อเราทำการทดสอบแล้วก็จะมีการลดคุณภาพเสียงที่ เลเวลของการรีวิวเต็ม 100เนี่ยก็จะลดมาประมาณสัก 80% นะ ถ้าท่านใดสนใจอยากได้ขลุ่ยไม้ในราคาพิเศษนะครับ และลายสวยอย่างนี้ เสียงแบบที่ออกมาเมื่อกี้นะครับ สำหรับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านอาจจะฟังไม่ออกนะ แต่สำหรับผม ผมก็จะแจ้งตามตรงว่าระบบเสียงมันอาจจะดรอปลงมานิดนึงนะครับ เราก็จะลดลงมานิดนึงตามคุณภาพเสียง แต่ไม่ได้ลดมากถึงขายเซลล์ขายออกนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สอบถามมาทางช่องทางที่ผมลงไว้ให้ได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปรีวิวขลุ่ยไม้กระพี้เขาควาย เสียงสากลคีย์ B แฟลตเหลานี้นะครับ เป็นรีวิวประกอบการขาย ก็สอบถามมาได้เลย สำหรับคลิปนี้ผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ